สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel ครับวันนี้ ต้องบอกว่าวันๆหาแต่เรื่องของเราไม่ค่อยอยากทำบ่อยเพราะว่าทำหนึ่งคลิปมันก็คือการเปลืองของเรานั่นเองครับแต่เราอยากเปลืองอะนะ <laughs> จะบอกว่าอยากเปลืองก็ไม่ได้ครับของมันต้องมีต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับซึ่ง วันนี้เราจะมารีวิวจะบอกว่ารีวิวไม่ได้แนะนำดีกว่าเออเดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวเราต้องบอกนู่นวันนี้เราแนะนำดีกว่าจับเจ้านี่เลยนะครับผมคันใหญ่เลยทีนี้ขออนุญาตนี่ขยับกล้องให้ดูเลยห่างออกมาเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ WARHAMMER โฟร์ตี้ เค นะครับ Space Marine แล้วก็ Gladiator ครับต้องบอกก่อนว่ารถถังคันนี้มันเป็นรถถังนะที่ว่าตระกูล Gladiator ซึ่งข้างในมีโมแค่ตัวเดียวหนึ่ง miniature คือเจ้านี่คันเดียวและทีเนี้ย ในเนี้ยทั้งหมดจริงๆอ่ะมันเป็น multipart นะครับมันสามารถต่อได้สามอันเดี๋ยวเราแกะให้ดูว่า multipart ข้างในมันอะไรบ้างแต่อยากให้ดูข้างหลังกันก่อนครับ มันคือจะมีตัวของรถถังสามแบบให้ดูอ่ะอันแรกก่อนแล้วกันอันแรกกล้องมันแพนไม่ถึงกันนะนะครับอ่ามัน เวทมันน่าจะอ่านว่าเวสเวสแลนด์นะครับอันนี้คือแบบที่หนึ่งที่มันต่อได้นะและทีนี้มันจะมีแบบที่สองกับสามก็คือ Lancer กับ อ่า Reaper นะครับรถถังสามคันนี้ มันไอเห็นปืนข้างๆตรงนี้ปะนี่นี่นี่เอาข้างหน้าดีกว่าปืนข้างๆตรงเนี้ยจริงๆปืนมันไม่ค่อยเหมือนกันนะแต่คุณต้องอ่าน option ครับซึ่ง e-buy option มันเนี่ยมันให้มาอันนี้ขอพูดก่อนเผื่อแบบใครเพิ่งมาหามาต่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะมี e-buy option เนี่ยให้มา อ่าเป็นอย่างนี้ buy option นะครับซึ่งมันจะบอกว่า ข้างหลังอ่ะมันจะบอกว่าอันไหนอ่ะมันต้องติดปืนอะไรบ้างอย่างอันแรกเนี่ย Wasteland เนี่ยมันก็จะมีไอตัวปืน missile มีปืนกลหนักข้างๆจะเป็นปืนไฟมั้ง ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเบอร์สามอ่ะ อ๋อเป็นเมลเป็น melta อ่ะเป็น melta แล้วก็จะมีปืนใหญ่นะครับอันนี้ แล้วก็พอเราดูลงมาเนี่ย อันที่สองเนี่ยคือ Lancer Lancer จะมีปืนข้างสองแบบให้เลือกจะมีตัวของ Bolter อ่า Bolter ก่อนนะครับแล้วก็เอ้ยใช่ Bolter ไหมไม่ใช่อันนี้จะเป็นเหมือน มันไม่ได้บอกชื่อตรงๆแต่น่าจะเป็นเหมือน rocket นะครับแล้วก็จะมีจรวดตรงนี้มีปืนปืนกลข้างบนมีกระบอกปืนใหญ่แล้วก็อันนี้จะเป็น bolter ซึ่งเบอร์หนึ่งกับเบอร์ห้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นและอ่า Ripper Ripper จะมีตัว crack เหมือนกันแล้วก็จะมีปืนกลข้างบนเหมือนกันแล้วก็จะตัวข้างจะเป็นปืน ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นปืนเท่าอาสี่กระบอกนะครับนะได้เป็นปืนปืนกลเหมือนกันแล้วก็จะมีปืน Gatling ซึ่ง ไอ้ตรงเนี้ย ถ้า option ไหนเป็นของคันไหน คุณต้องต่อเป็นอันนั้น นะครับแล้ว option ของคุณเป็นอันไหนคือคุณต้องต่อเป็นอันนั้น และก็มันไอปืนข้างๆเนี่ยมันข้าม option กันไม่ได้นะ แล้วก็ไอปืนใหญ่อ่ะคุณต้องเลือกอยู่แล้วว่าคุณจะต่อรถถังคันนี้เป็นอะไร แต่โครงสร้างของรถถังมันเหมือนกันนะครับ และข้างในอยากให้ดูข้างในก่อนเนี่ยมันจะบอกเลยว่า ถ้าคุณอยากต่อเป็นไออีตัวแบบหน้ากล่องเนี่ย Gladiator Well Welland เนี่ยมันก็จะต้องใช้สีน้ำเงิน ถ้าคุณจะต่อเป็น Reaper มันใช้สีเขียว ถ้าคุณจะต่อเป็น Lancer มันต้องดูจากสีชมพูนะครับ ถ้าเราเปิดต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานก่อน ขออนุญาตพูดตรงนี้นะ เพราะบอกแล้วว่าเราไม่ได้เทพเรื่องทำสีไม่ได้เทพเรื่องเล่น แต่เราอยากพูดถึงการต่อของมันเผื่อใครมาต่อนะครับ เนี่ยพอมันถึงจุดเนี้ยมันคือโครงสร้างรถถังสำคัญแล้ว มันจะ เข้าสู่ ให้เลือกว่าคุณจะต่อรถถังเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าของเราเนี่ยเราต่อเป็น Lancer นะครับ มันจะเป็นหน้าสีออกม่วงๆอย่างเงี้ยในนี้คือ Lancer มันก็จะบอกถึงข้างบนว่าอ่ะเนี่ยประกอบข้างบนเนี่ยใช้ปืนอันนี้นะ แล้วก็ประกอบลงมาข้างๆ ใช้ปืนอันไหนนะครับ เช่นกันอ่ะ เราไปดูตัวของ สีอื่นกันบ้างอ่ะอย่างสีฟ้าอย่างเงี้ย มันก็ประกอบลงมานะตึ๊ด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 อ่ะอันนี้ให้ใช้อันนี้อันนี้นี้ว่าไปนะครับสีเขียวก็เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็น option ของรถถังอันนั้น ต้องศึกษาจากคู่มือนะ ไม่ใช่แบบเราจะต่อก็ต่อได้เลย อันนี้ต้องระวังกันนิดนึงครับสำหรับคนที่เพิ่งซื้อมา ซึ่งเดี๋ยวมันมีให้ระวังอีกหลายอย่างในอันนี้ อันนี้เรารีวิวจุดที่สำหรับใครที่ซื้อไปต่อ แล้วก็ควรระวังกันเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวได้ดูในคู่มืออีกกันแน่นอน ไปดูในแผงกันก่อนครับ ในแผงเนี่ย มันจะเป็นตัว multi-part ค่อนข้างเยอะ ซึ่ง อ่ะแผงจะเป็นอย่างนี้เลยให้มาเนี่ยแล้วจริงๆมันจะมี e decoy กับมีอีตัวของคู่มือมาให้ ซึ่ง decoy มันจะเป็นอันเดียวกับตัวของ Dreadnought ใครซื้อ Redemptor แบบกล่องแยกมา หรือซื้อพวกอ่าตัว Balistus อ่า Brutalis อย่างเงี้ยที่เข้าใจว่าน่าจะเป็น decoy อันเดียวกันหมดนะครับ ก็ได้ได้อันเดียวกันนั่นแหละไซส์เดียวกันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นตัวของ multi-part นะครับ ที่เขาให้มาใน multi-part เนี่ย จริงๆเนี่ยแอตโตเหลือเยอะมากครับ multi-part แอตโตเหลือเยอะมาก ก็ ต้องบอกว่าหลายๆชิ้นแม่งไม่ได้ใช้นะครับ พอมันไม่ได้ใช้มันก็เลยเหลือ ระดับหนึ่งนะครับ พอมันเหลือปุ๊บก็โอเค แล้วจริง ๆ บางส่วนนะพูดตรงๆนะหาไม่เจอด้วยติดตรงไหนนะครับ แต่ก็นั่นแหละตามนั้นนะอย่างเนี้ยมันก็จะมีส่วนเหลือๆเพราะว่ามันเป็น multi-part จากรถคันที่สองกับเอ่อรถอีกสองแบบที่เหลือที่เราไม่ได้ต่อด้วยนั่นเองนะครับแต่จริงๆอ่ะมันจะมีแบบคนนั่งข้างบนด้วยนะ ซึ่งคนนั่งข้างบนเนี่ย มันจะมีอีตรงนี้มาให้ แล้วก็โผล่หัวออกมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ได้อยากให้มันโผล่มายิงอ่ะ อยากให้มันแค่ อ่าปิดฝาไปรถถังก็ควรจะปิดฝาครับ แต่ก็รู้แหละว่าไอ้นี่ดีแต่ส่วนตัวชอบอย่างนั้น แต่ก็สักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสก็คงเอามาทำเล่นๆเหมือนกันอ่ะมาดูโมจริงกันดีกว่าครับ นี่คือโมจริงของมัน นะครับ ขออนุญาตนะคลิปวันก่อนลืมเปิดไฟนี้ก็เปิดไฟมันแรงๆไปนิดนึงโมจริงนะครับ คัน จะเปรียบเทียบกับอะไรดีให้คนเห็นภาพคันไม่ได้ใหญ่มากอ่ะไอ้โตเป็นคนมือใหญ่นะมันประมาณมือไอ้โตแค่นี้เองอ่ะให้ดูหรือถ้าเปรียบเทียบกับจอยทอยหยิบมาไวๆหนึ่งตัวครับตัวล่าสุดที่เพิ่งรีวิวไปสูงถ้านับความสูงคือสูงกว่าจอยทอยนะท่านเอารถถังตั้งขึ้นมาแล้วก็ตัวของรถถังเอง มาสูงจากพื้นก็ไม่ได้มากอะไรก็สูงกว่าโมทั่วไปแต่ก็เออสูงพอๆกับเดดน็อกนั่นแหละนะครับทีนี้ ตอนที่เราประกอบเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าขั้นตอนมันการทำเนี่ยมันจะมันจะแยกขั้นตอนมาให้ระดับหนึ่งซึ่งในหลายๆส่วนอ่ะมันขยับแล้วมันก็แยกได้อย่างเช่นตรงนี้นะครับแล้วก็ฝา ฝาอีฝาตรงนี้เอาเอาออกได้นะ ซึ่ง พอเราทาสีแล้วแม่งแน่นมากครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวเราถอดให้ดูก่อนแล้วก็จะมีฝาตรงนี้เอาออกได้ อ่ะอ่ะนี่ออกได้ปุ๊บแล้วก็จะมีฝาตรงนี้คือตอนตอนไม่ทาสีอ่ะมันสบายมากพอทาสีแล้วมันแน่นนะครับอ่ะแล้วก็จะมีปืนจริงๆเนี่ยปืนเอาออกได้สองข้างเนี่ยเอาออกได้แล้วก็ขยับได้ เวลามันมามันจะเป็นโครงเปล่าๆข้างในเลยถามว่าถ้ามันเป็นโครงเปล่าๆอย่างเงี้ยแล้วก็เราสามารถเอา multipart ไปทำได้เปล่าคือเอาโมตรงๆนะถ้ามันเบิ้ลของพวกเนี้ยให้อะแม่งเปลี่ยนแค่ฝาก็เปลี่ยนของข้างแม่งเป็นแม่งเป็นรถถังคันใหม่ได้แล้วเป็นคันที่เป็นคันอื่นที่ในเป็นริปเปอร์เป็นอะไรได้แล้วแต่ทีเนี้ยมันไม่ได้เบิ้ลฝาถังข้างบนมาให้บางอย่างมันไม่ได้เบิ้ลมาให้หรืออีตัวอย่างอีตัวครอบตรงเนี้ยกลมๆตรงเนี้ย พี่แกไม่ได้เบิ้ลมาให้นะครับพี่แกไม่ได้ไม่ได้เบิ้ลมาให้นะซึ่งพอมันไม่ได้เบิ้ลมามันทำให้ตัวรถถังเองอ่ะมันก็ไม่สามารถอ่าเพิ่ม option ตรงนั้นได้ทีนี้อยากให้ดูก่อนครับอันดับแรกดูที่พื้นเพราะเดี๋ยวเราจะถอดออกที่พื้นเนี่ยมันจะมีตัวใสๆเงี้ยมาให้นะครับซึ่งตอนแรกก็เข้าใจว่าอ๋อคงเป็นติดเอามาประเก่ากาวเป็นก้อนเปล่าครับมันเอาไว้ติดอย่างนี้ พอติดอย่างนี้ปุ๊บอะเราจะสังเกตระนาบมันนะอันนี้คือตรงใช่ไหมแต่ถ้าเราบิดระนาบมันเสร็จปุ๊บอันเนี้ยมันเหมือนรถถังกำลังวิ่งอยู่เว้ยมัน slope มัน slope ตูดลงเว้ยเพื่อให้หน้าเชิดเวลารถถังมันวิ่งอะหน้าเชิดนะครับแล้วก็เนี่ยมันวิ่งด้วยเจ็ตไงมันพุ่งมันเหมือนพุ่งไปข้างหน้าเอออันนี้เท่ดีเท่ดีชอบนะครับแล้วก็อ่าด้วยความที่มันยังหมุนได้อยู่ก็คือไม่ได้ติดกาวอะไรไว้แต่เวลาตอนขนย้ายระวังนิดนึงอาจจะต้องติดพวกกาวดินน้ำมันในพวกออกซี่อ่ะไว้ตรงตูดมานิดนึงเพื่อให้รถถังอ่ะมันติดกับไอ้นี่นะครับตัวรถถังเองประกอบอ่าจะบอกว่ายากไหมไม่ยากแต่ยุ่งยากนะครับตัวรถถังประกอบยุ่งยากเพราะว่าชิ้นค่อนข้างใหญ่มันเลยประกอบไม่ยากแต่มันยุ่งยากคือมันมีอะไรเล็กๆน้อยๆเต็มไปรถถังไปหมดแต่ก็มีอันนึงนะครับเดี๋ยวถอดอันนี้เดี๋ยวถอดอันนี้ให้ดูนะครับถอดออกปะวะ นะ ซึ่งเป็นอันอันหนึ่งที่ อยากจะเตือนทุกคนที่ซื้ออีรถถังนี้มาแล้วก็มามาต่อมากๆเลยคือเห็นท่อตรงนี้ปะ อันนี้ถอดไม่ออกนะคือแม่งแน่นขี้เกียจไปงัดมันออกมาเดี๋ยวไอ้นี่ นะครับไอ้ตรงเนี้ยตรงท่อมันเนี่ย มันจะมีเดือยออกมาตรงนี้ถูกปะ ในขั้นตอนการประกอบอ่ะ มันจะต้องประกอบข้างในก่อนซึ่งมันเป็นรูอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นเดือยให้เสียบเข้าไปแต่ทีเนี้ยข้างในอ่ะตัวจับมันน้อยมากๆครับแล้วก็เวลาก็รู้ว่าไอ้รูอย่างเงี้ยพี่แกไม่ได้ให้มาทั้งแท่งอย่างนี้พี่แกให้มาแบบประกบกันเองพอประกบกันเสร็จปุ๊บ เอาจริงๆอ่ะ โชคดีก็เล็กกว่ารูใส่ง่ายโชคร้ายคือแม่งใหญ่กว่ารูใส่ยากพอแม่งใหญ่กว่ารูเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นข้างเนี้ยแอตโตใส่ได้ครับ ข้างนี้ใส่ไม่ได้พอใส่ไม่ได้เสร็จปุ๊บ ไอตัวรูข้างในอ่ะแม่งยุบพัวลงไปเลยพอมันยุบพัวลงไปเสร็จปุ๊บชิปหายแล้วเพราะมันต้องถ้าในตามคู่มือมันต้องติดฝาถังก่อนพอมันติดฝาถังก่อนเสร็จปุ๊บไอ้นี่ยุบเข้าไปชิปหายแล้วทำยังไงดีวะเนี่ยพอทำอะไรไม่ได้เสร็จปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือ มันเขย่าออกมาได้ไหมเขย่ามาได้ก็ก็ก็แก๊กก็ก็แก๊กหลุดป๊อกออกมาอ่ะแต่ทีนี้พอมันหลุดออกมาก็คือชิ้นที่ติดกาวนั่นแหละนะครับพอมันติดกาวเสร็จปุ๊บเราพยายามเสียบแล้วทีเนี้ยมันจะติดกาวกลับเข้าไปมันทำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีรูเล็กๆที่ให้ไอ้เศษตรงนั้นออกมาเฉยๆสิ่งที่เราทำได้คืออย่างเดียวครับคุณต้องต่อไอ้เนี่ยเข้ากับเดือยและคุณต้องโม modify เลยคือการตัดไอ้ไอ้ พื้นข้างในมันอะให้มันเล็กพอที่จะเข้ารูนั้นได้เพราะจริงๆมันคือรูที่ยื่นออกมาเป็นรูคล้ายๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นรูเล็กกว่าตรงเนี้ยนิดเดียวเองนะครับรูข้างๆไอ้ตัวฝาข้างเงี้ยมันก็เลยต้อง modify ไอ้ตรงเนี้ยตอนต่อให้ระวังคือถ้าข้างในอ่ะคุณอัดกาวเยอะได้อัดกาวไปเลยอันเนี้ยมันเป็นคันแรกของไอโตะด้วยไอโตะเลยไม่รู้ว่าเราควรจะอัดกาวเข้าไปขนาดไหนแต่อันเนี้ยคอเราต่อแล้วโอเคถ้ามีคันที่สองคันที่สามเรารู้แล้วว่า กูต้องอัดกาวเข้าไปในรูเนี้ยค่อนข้างเยอะเพื่อให้มันต่อได้นะครับทีนี้อ่าอีกอันนึงจริงๆอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่พลาดคืออีอินตะขาบข้างหน้าเนี่ยจริงๆมันมีข้างในอันนึงเพราะว่าไปยุ่งกับอีนี่เยอะมากมันเสียเวลาเป็นชั่วโมงในการนั่งแก้นะครับก็เลยไม่ได้ใส่ชิ้นหนึ่งเข้าไปแต่ว่าถามว่ามันแข็งแรงไหมมันก็แข็งแรงแหละเพราะว่าเราไม่ได้เอาตัวมันไปไถตรงๆนะครับมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรมันเป็นแค่ขาจับแล้วก็ติดไปแล้วอ่ะมันก็เลยแบบช่างมันแล้วกันนะครับตัวอันเนี้ยอันเนี้ยให้ระวังสองจุดหลักๆเลยที่ควรจะต้องระวังของตัว รถถังคันนี้นะครับคือเอาจริงๆแม่งลืมง่ายเพราะว่า มันแก้เนี่ยนานมากจนลืมไปนะครับทีนี้ ตัวของรถถังเองเนี่ยมันแค่โครงตรงนี้แล้วมันก็จะให้ทำฝาครับซึ่งตัวฝาเองจะมีฝาแบบตัวที่มี Space Marine โผล่หัวขึ้นมาด้วยแต่แน่นอนครับเราไม่เอานะครับเราก็เอาเป็นฝานี้แล้วเราก็วางลงไปเลยดื้อๆนะครับจะได้ไม่ต้องอะไรมากเลยข้างนึงจะเป็นเหมือนเขาเรียกเหมือนอะไรเหมือนกล้องอ่ะกล้องสำหรับคนอ่าพวกอ่าทหารคนขับไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้แต่จริงๆก็จะบอกว่าน่าจะเป็นกล้องเล็งมากกว่าเพราะว่ามันมีรูให้ดูอยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้างหน้าถือว่า detail ทำดีนะมันมีตัวดึงตัวอะไรอย่างนี้นะครับไอ้พวกนี้เป็น decoy เหมือนเดิมครับเราก็ติด decoy เข้าไปเช่นเคยนะครับแล้วก็พวกนี้จริงๆมันดึงออกได้เราไม่ได้ติดกาวแต่ใครใครอยากจะติดกาวก็ติดครับแต่ตอนนี้เราแบบเออแบบไว้ขยับนิดๆหน่อยๆแล้วก็จริงๆพอคุณทำสีแม่งแน่นขึ้นเพราะว่าโมมันจะโดนขยายจากสีคือตัวพลาสติกอะมันจะขยายขึ้นมาจากสี จากที่เขาทำมาคือมันจะขยายขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยก็สามารถครอบลงไปได้จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะที่ไม่ได้ทำสีตรงนี้แม่งลื่นปื๊ดเลยนะแม่งบิดแบบปั๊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 บพอตั้งแต่เริ่มพ่นรองพื้นเริ่มทำสีไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะแน่นขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถขยับได้แต่ถามว่าอุ้ยจะขยับแบบค้างได้เลยหรือเปล่าไม่ได้ครับคือมันจะอยู่ในระนาบที่ดีของมันในเรียกว่าระนาบตรงมาแล้วกันปืนไม่ตกต้องบอกว่าปืนไม่ตกคือใครเคยเล่นรถถังที่มันเป็นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ปืนมันชี้พื้นครับคือมันจะชี้แบบหันลงพื้นเนี่ยประมาณแบบวางตรงแต่ปืนจะหันลงพื้นแต่เนี้ยระนาบจะไม่ตกระนาบจะอยู่ดีนะครับตรงนี้สามารถขยับได้แต่ทีเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยในคู่มือมันไม่ได้บอกแต่ไปเจอทีหลังว่ามันจะมี part หนึ่งของตรงเนี้ยเห็นปะไอ้ตรงก้านตรงเนี้ยมันมีลูกหัวกะโหลกเว้ย สามารถโมเป็น part นั้นได้ไม่ได้เกี่ยวกับว่ารถถังคันไหนคือมันมีแค่ตัวจับตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ยื่นออกมาเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยสีน้ำเงินที่ติดกับสีดำตรงเนี้ยมันมีลูกหัวกะโหลกใครไม่อยากได้ part เนี้ยไปเอา part นั้นมาใส่นะครับแทนได้ซึ่งมารู้ทีหลังเพราะว่าเราเพิ่งมานั่งมอง part ทั้งหมดตอนต่อเสร็จแล้วว่าอี part นี้มันอยู่ตรงไหนวะมันเหลืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สุดท้ายมันก็จะมีปืนข้างบนไอ้ปืนตรงเนี้ยจริงๆอ่ะอีกก้านปืนตรงเนี้ย มันถูกแค่ยึดเอาไว้เฉยๆโดยที่ไม่ได้ติดกาวนะอ่ะเดี๋ยวนี่ปุ๊บอ่ะ เนี่ยเห็นปะมันยึดไว้เฉยๆโดยไม่ติดกาวมันเลยทำให้มันขยับได้ซึ่งตรงเนี้ยค่อนข้างอ่อนไหวมากนะครับและเวลาติดก็คือแค่วางลงไปแต่ว่าแน่นอนครับมันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือมีตัว Space Marine โผล่ขึ้นมาและอีฝาเนี่ยแต่ว่าฝามันมีอันเดียวถ้าฝามันมีอันเดียวก็แปลว่าคุณจะต้องแง้มฝามันแล้วตัว Space Marine วางเข้าไปแต่ส่วนตัวคือเฉยๆเราไม่ได้อยากเอาตัว Space Marine เราอยากทำให้มันเป็นรถถังเตียนๆแบบเป็นอย่างนี้นะครับและปืนเนี่ยก็สามารถนี่ได้เหมือนกันอ่าอาจจะแบบเออไม่ได้ดูสมจริงแบบมีตัวยิงอยู่ข้างบนหรืออะไรเงี้ยแต่ก็มันก็โอเคในระดับที่เราชอบว่าเออมันเป็นรถถังก็ดูเป็นรถถังจริงๆทีเนี้ย ตัวเนี้ยบอกก่อนว่าเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นรถถังกลางถึงรถถังเล็กนะมันไม่ได้เหมือน Repulsor ที่มันเป็นรถถังคันใหญ่กว่านี้นะครับซึ่งอันนั้นน่ะเห็นไซส์มาแล้วแหละไซส์มันใหญ่กว่า Gladiator มากก็สำหรับใครที่หาจริงๆคันนี้มันค่อนข้างยอดนิยมเพราะว่าแม่งยิงไกลจัดเลยนะครับแล้วก็ถามว่าจะมีคันต่อไปไหมก็เล็ง Repulsor Executioner ไว้เหมือนกันนะครับแต่มันแพงอยู่มันต้องแบบนิดนึงแต่ซื้อมันต้องคิดนิดนึงไอเนี้ยมันยังวู่วามได้แต่ถ้าเป็น Repulsor Executioner คงแบบส่วนตัวก็คงไม่วู่วามอ่ะส่วนตัวก็คงแบบอะไรอย่างนี้นะครับก็เท่ากับว่าคันนี้จริงๆอ่ะค่อนข้างถอดได้เลยได้แล้วก็หลายๆคนที่เล่นโมมานานอ่ะเขาชอบเอาโครงมันไปวางเป็น terrain นะครับก็สวยดีเหมือนกันแต่ว่า เอาโครงมันไปวางเป็น terrain ก็เข้าใจได้นะเพราะว่าบางคนซื้อเอาหัวเว้ย เขาไม่ได้ซื้อเอาโครงรถเขาซื้อเอาหัวไปโมใส่รถที่เขาทำสีแล้วเพราะว่าจะทำคันใหม่ขึ้นมามันมันคิดได้สองแบบทำคันใหม่ขึ้นมามันก็ทำสีเหนื่อยแต่ถ้าทำเอาไปโมคันเก่ามันก็ทำสีแค่ฝาถูกปะมันก็เลยคิดได้ว่าโอเคเขาก็เอาโครงที่เหลือไปทำเป็นแบบ terrain หรืออะไรอย่างเงี้ยประกอบฉากมันก็ดูสวยดีนะครับก็เวลาประกอบวางขึ้นมาก็มันจะมากับอย่างที่บอกมันเป็น base ใหญ่เนาะไอ้ตรงเนี้ยมันประกอบอย่างนี้ได้อยู่แล้วอันนี้วางปุ๊บก็จะเชิดๆหน่อยแล้วก็อีกอันนึงก็คือ บิดเอานะครับอ่ะบิดปุ๊บ มันจะมีล็อกของมันอ่ะ ถ้าวางไม่ตรงล็อกมันก็จะบิดได้นิดเดียวถ้าวางตรงล็อกปุ๊บมันก็จะบิดได้เยอะนะครับ อ่ะเนี่ยก็จะเป็นเชิดเชิดขึ้นมาหน่อยแค่นี้เองเนี่ยจะเห็นระนาบเลยถ้าสมมติดูจากในวิดีโอเนี่ยเห็นปะอันนี้จะตรงแล้วก็อันเนี้ยมันจะเฉขึ้นนิดนึงนะครับดูจากตัวโอเมก้าหัวทิ่มของตา Ultramarine ก็ได้ก็ใครเล่นฝั่ง Space Marine อ่ะส่วนใหญ่รถถังมันก็จะวนๆอยู่คันนี้แล้วก็ต้องบอกว่าที่เรายอมตัดสินใจซื้อเพราะว่าต้องบอกว่าร้านที่ไปประจำมันเหลืออยู่คันนึง แล้วก็พอมันเหลืออยู่คันนึงเราก็รู้สึกว่า ซื้อไปเลยดีไหมวะเดี๋ยวไม่ซื้อก็หมดแล้วก็หายากเพราะในกลุ่มเขาก็เริ่มหากันแล้วนะครับกับรถถังคันนี้เนาะราคามันพอไหวครับต้องพูดอย่างนี้แล้วกันแล้วก็เป็นรถถังที่โอเคในระดับหนึ่งในการเล่นก็โอเคครับใครที่อยากได้รถถังคันเริ่มต้นคันนี้ไม่ได้แย่นะครับอ่ะอันนี้พูดถึงสิ่งที่เราไม่ถนัดที่สุดคือการทำสีการทำสีเนี่ย หลักๆก็ลง Macragge Blue ไปทั้งคันเลยแล้วก็เอ่อค่อยมาเก็บสีเงินนะครับจริงๆถ้าใครทำรถถังคันใหญ่ขนาดนี้ มึงซื้อพู่กันอันใหญ่ๆเถอะครับ อันนี้ต้องบอกว่าไอ้โตมีผู้พู่กันเรเนซองประมาณเบอร์สามที่ใหญ่ที่สุดที่มีแล้วแล้วก็เอามาลงสีเอาแค่ลงไอ้ Macragge Blue ให้ทั่วทั้งคันเนี่ย ล่อไปเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับชั่วโมงกว่าด้วยดีไม่ดีนะครับแล้วก็ค่อยมาเก็บสีเงินลงสีเงินอะไรอย่างนี้แล้วก็มาลงพวก Nuln Oil ให้มันดูแบบเป็นคราบน้ำมันหน่อยแล้วก็ มาลงสีแดงอะไรอย่างนี้ทีหลังนะครับซึ่งตัวมันอะเอาถ้านับแค่ตัวมันนะจริงๆมันต้องใช้สีเหลืองอีกอันนึงใช้สีเหลืองแบบอมๆนิดนึงมาทำไฟแต่ส่วนตัวคิดว่าช่างแม่งเถอะขี้เกียจจะมาต้องนั่งทำแบบซื้อทั้งขวดเพื่อมาทำไฟนิดเดียวอ่ะเข้าใจใช่ป่ะตัวมันก็จะเป็น base ของอ่าที่ทำเนี่ยมันจะเป็น base ของสีน้ำเงินที่ตัวของสี Ultramarine และไม่ Macragge Blue นะครับแล้วก็จะมี Red Builcher ก็คือสีเงินนะครับแล้วก็จะมี Black Abaddon Black อันเนี้ยเอาจริงๆเราพ่นดำอยู่แล้วแต่ว่าเราเอามาทาให้มันดำเผื่อแบบตรงไหนที่เราพ่นไม่โอเคแล้วก็จะมี Mephiston Red นะครับแล้วก็จะมีไอ้สีทองที่อยู่ในกล่องเลยนั่นแหละจริงๆถ้าใครซื้ออีกกล่องสีพันหกมาก็เอามาทำคันนี้เพราะจริงๆอาโตก็ใช้สีอย่างนั้นนะครับมีสีแค่นี้แต่ก็จะมีแยกอันนึงก็คือ Nuln Oil นะครับ Nuln Oil เนี่ยก็ซื้อตะหากมาอีกกล่องก็ได้สำหรับคนที่อยากทำแล้วก็ทำนะครับก็ถือถือว่าสีอ่ะไม่ได้หายากและสีก็ใช้ในเซตเดียวกับ e เซตที่มันขายที่มันเป็นสีของ Tyranid จาก Space Marine เลยก็ได้แค่หา Nuln Oil เพิ่มอีกสักขวดหนึ่ง อุปกรณ์ค่าทำสีในชุดนั้นถ้ามองมองกันจริงๆอ่ะตัวเลขมันไม่ได้สูงเอาจริงๆนะเพราะกล่องนั้นมันพันหก Nuln Oil สักขวดหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบแต่สีมันทำได้เยอะนะครับมันเอาไปทำได้หลายทับอยู่แล้วแหละคุณสามารถไป adapt ได้แล้วก็วิธีเก็บอันนี้พูดก่อนเลยวิธีเก็บอีเสาพวกเนี้ยแม่งอ่อนบางมากนะ อีเสาพวกนี้อ่อนบางมากถ้าคุณเก็บคุณอย่าใส่กล่องที่แม่งขนาดพอดีแนะนำว่าเนี่ยแอตโตจริงๆมีซื้อกล่องมากล่องหนึ่งเป็นกล่องกว้างแล้วก็มันใส่ Dreadnought ได้แต่ตัวเนี้ยใส่ได้แต่เราต้องปรับฐานให้มันเป็นแบบวิ่งเพราะว่าเสามันจะเตี้ยลงแค่นั้นเองนะครับพอเสามันเตี้ยลงมันจะปิดได้พอดีถ้าวางตรงๆเสามันจะสูงมันจะไอ้นี่ไม่ได้นะครับมันจะใส่แล้วมันจะพอดีเกินไปกลัวมันหักนั่นเองตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องคอยระวังสำหรับคันนี้ครับผมประมาณนี้ครับสำหรับ Gladiator Lancer นะครับก็เป็นหนึ่งในรถถังที่ เห็นเราก็อยากได้อ่ะเออคือมันคือรถถังที่เรารู้สึกว่ามันดู unique เมื่อก่อนเราไม่ชอบเลยนะพอได้มาเล่นเกม Space Marine อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรถถังที่แบบดู unique นะครับแล้วก็ตัวของสีมันจริงๆทำไม่ยากครับแค่มันวุ่นวายกับการทำเพราะว่าแม่งใหญ่มากนะครับสีเราต้องปาดเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ สนุกกับการทำสีครับแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากเท่าตัวเล็กๆนะเพราะมันใหญ่ทุกส่วนอยู่แล้วประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ยี่สิบนาทีแล้วยาวไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามขอบคุณที่ชอบ คลิปของ WARHAMMER ของเรากันนะครับซึ่ง จริงๆในวันที่ถ่ายเนี่ยก่อนจะ ก่อนมันจะถ่ายช่วงประมาณสิบโมงเดี๋ยวประมาณเที่ยงๆเนี่ยเราก็จะออกไปให้สอนเล่นอาจจะมีคลิปแบบขำๆมาให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเป็นแบบคลิปสั้นๆประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากวันนี้ไปละสวัสดีครับ